มาเบิ่งนะครับนะมื้อนี้นะวัน ปีใหม่ไทยนะครับวันสงกรานต์นะครับพวกเรามี เราจะไปไหนนั้นมาดูกันเด้อครับพี่น้องเด้อ ก็ออกทุ่งให้ทุ่งนาป้าไถนาเรียบร้อยแล้ว โอ้ทางผ่านทางรถวิบากเลยพี่น้องเอ้ย นำหน้าไปแล้วนั่นก็คือ พานหนุ่มโสดของเรานะครับ อืม อืม โอ้เสียงสีดังอย่างน้อยนะครับ เอาสิจอดรถไว้ตรงนี้นะครับเขาสิพากันไปใส่กันนี่
เอาหมักยาง
เอาหมักยาง หมักยางนี่มันเป็นอะไรหมักยางนี่
ไปไปเบิ้ง
ไปเบิ่งบ่ ไปซะไปก็ไป
บ่เอาผ้าไปเอาน้ำเขา
ฮะ
ไปเอาผ้าน้ำ
เอาไปรู้แล้วของผักของมันเนาะ อันนี้พาน คำจันทร์นะครับหนุ่มโสดของเรา เป็น ไกด์พาไปเอาหมากยางเขาเอาเข้าไปเอาไปเห็นยางครับหมากยางนี่ ส่งนอกบ่ เป็นสินค้าส่งออกบ่ โอ้มามาไปเบิ่งกันว่ามันเป็นในใดหน้าตามัน พอผู้ครับ เสียงน้องอลังอลังอยู่ครับไปเบิ่งหมากยางมันเป็นในใดนะครับนะไปไปนำกัน มาเขาก็ มาฮอตแล้วครับต้นหมากยางนะครับนะ โอ้ครับเบิ่ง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  คนนะครับบ่แม่นลิงนี่นะครับลึกหลีผู้ เห็นยังลุง
โอ้ยขึ้นเอาลิง
ขึ้นเอาลิง มามาเบิ่งมาเบิ่งนะครับลุงซิดนะครับท่านผู้ช่วยซิดนะครับ โอ้ย ป้าเสกเสกสกลก็มา
สวัสดีครับ
เสกสกลชาแนลนะครับหน้าตาเป็นเมนูผู้รอผู้ รอบ่หลาย
บริชาบอ
หืม
รอแต่ยังบริชา
รอตั้งแต่มยังบ่ได้ทราบ อ๋อ
รอไว้ซื้อ
สิเอา
ส้มเนี่ย
ใส่ใส่เบิ่งเบิ่งเนาะ อืมกินแล้วเบิ่งเนาะฮะ
โอ้มันหลายหน่วยนะ
มันหลายหน่วยแล้วบ่
ผลไม้ป่า
อืม
อ่า
กินลงมึงเนาะ
กะ เยี่ยมยุทธคือกัน โอ้ยตัวนี้มันคืออันนั้นแท้
โอ้
อืม
รสชาติเป็นยังไง
ตัวนี้หวานอมเปรี้ยว
อืม
แต่ถ้าเปรี้ยวอมหวานน่ะมันกับมีจะแสบ
หวานอมเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวาน
มันมีสองรสชาติคือหวานอมเปรี้ยวกับเปรี้ยวอมหวานแต่มันสิมีมีคือกันไหน
อืม มันมัน
ถ้าหวานอมเปรี้ยวน่ะพอดีกิน
มันมีกินแล้วนี่มันเป็น
รู้นะไง หื
มันเป็นยาบ่หรือเป็นอะไร
ก็กินรสชาติของมันแซ่บนี่แหละครับ
ผลไม้
เป็นยา
เป็นผลไม้ เป็นผลไม้ในป่า
อืมยาถ่าย
ยาถ่ายในตัว
โอ้กินแล้วขี้แตกขี้แตนนะ
กะว่าจักซะ
โอ้เอากินเข้าไปเอาเอามามาเอาให้มันอีก
อ่า
เอามามันอีก เอามันขี้แตกขี้แตนตายไปเลยนี่นะ
ว้าย ว้าย
ถอดหมวกพร้อมถอดหมวกพร้อม โอ้โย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  เอานะครับนะ
อืม
เอาลงมาโลด
โอ้โหหล่นลงมาโอ้นะครับลุงซิดนะครับนะ ขึ้นไปนะสูงสูงสูง
ห้าโมงคุณจะเสียเบิ่งนู่นเสีย
ฮะ
เป็นโมงเลยผม
มุงกระต่าย
กูเบิ่งนู่นอันนี้ได้
โอ้ยอันนี้แหละเห็นเล้ยเลยเออแน่นอนแหละอันนี้
โอ สูงมากเลยนะครับ ขึ้นด้วยความชำนาญนะครับ
น้ำ
ห้ามลอกเลียนแบบนะครับนะ
เห็นเลยเหรออย่าอย่าไปตามเขาบัดนี้บอก
เออเขามาสู่สู่ป่านี่เด้
จะไปถามเขาอายเขา
โอ้ยเอาไหมเด้อ
โอ
บ้านผมมีหลาย้เด้อใครอยากกินอยากชิมกะ
โลโลละห้าร้อย
โอ้
อืมมันหายากเนาะ
กะพอได้อยู่ครับบ้านผมนะ
พอได้เป็นบ่แต่บ่หลายเป็นบ่
ครับ กะครับ
หลาย
เบิ่งเสียงนะ
ละห้าร้อยเลยครับเด้อ ผู้ใดอยากกินก็ติดต่อมา
อืม
แซ่บแซ่บเด้อ
โอ้หนุ่มหอยนี่สิเอาเมื่อเอาเมื่อบ้านน้ำบ่
ครับไปทางซาแก้วครับไปทาง
ไปไปส่งสะแก้วพู
ครับผม
บัดถ้าบ่ได้ขายส่งขายหยังเลยบ่
บอกครับไปเอาไปให้เมีย
อันนี้ไปฝาก
เอาไปให้เมียเมียอยากกิน
เมียจะกิน
นี่แพ้ท้อ
โอ
เอาเอาเกี่ยวเดี๋ยวเอาโยนออกมา
้
มันเกี่ยวมือเด้อ
มัดหาไม้มัดครับเออมัน
รุดแล้วบ่
ต้องปิดเอาดีกว่า
ได้ยินเสียงห้องแล้วทางผู้ทางในผู้ จะเกิดอย่างขึ้นนะครับนะ
ไม่รู้จักเผื่อเอาสิก่อน
นี่กำลังเฮ็ด เครื่องมือนะครับ หนุ่มโชดของเรากำลัง เฮ็ดเครื่องมือนะครับ
ไม่ห้างไม่ไม้เห็นกับเบิ่งเอาเด้อ
แม่น อืม มาบ่เป็นบ่เป็น บ่เป็น เข้าตอน นี่หนุ่มเดอของเรานะครับนะลูกเคย เพิ่นมีเมียต่างประเทศอยากกินหมักยาง
เอา
ภาษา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 ประเทศเมียเจ้าเขาเอิ้นมากอย่าง
ไปเริ่มเริ่มคน จากมากคืออะไร
มักจะลุยบ่
ไม่ไม่ไปเลือกคนอยู่ด้วยฮะ
พี่อยู่พี่ไหนพี่แห่มาพี่
ไปเริ่มจากเถิง
เถิงเข้ามาพี่
อยู่ตรงเงานี่
ตอนนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะครับนะ
ขอคม มัดเกี่ยวใส่ไม้
บรรยากาศท้องให้ท้องนานะครับนะ บ่ได้ไปซ้ายละโควิด
หากินหมักยาง
หากินมักยางน้ำป่าน้ำเขานี่ละ เข้าไปแล้วนะครับผู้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 
ว่าที่รุ่นนี้หักยก
ลายอยู่บ่ทั้งผู้เสก
เดี๋ยวเราสิตามไว้นะได้ยินแต่เสียงนะครับนะ
เอาไปเลยบ่
เป็นยาอย่างน้อยกับยาระบาย
ยาระบายละหนึ่งสองยาบำรุงทางเพศพวกนี้เนาะ
เอาอาจจะใช่ครับเพราะว่าอันนี้เพิ่นว่าว่า
ใช่มันบอก
เพิ่นเอามือเฮมี่เพิ่นเพิ่นว่าก็ต้องบำรุงอย่างนั้นล่ะ
เออเนาะ
เป็นทางนั้นล่ะ
กว่าฮอตอันน่ะผู้ใดเนาะสร้างกระทืบโลงผู้ใดแม่นบ่เด้อ
เอามือคือเม่กันเหงา
โอ้ยกระทืบกระทืบแล้ว
เอาเม่อีกผู้หนึ่ง
เอาเมียอีกผู้นึง
เม่น้อยจะคนสองคน
โอ้มึงหนูความชั่วร้ายของคนเฮานะครับ ข้างบนน่ะก็คือลุงซิดนะครับนะ
เลิศพ่อมันแห้ง
อืม
แห้งสำใด
แห้งทำไรกันอัดเจ้าของพี่บ้าเดี๋ยว
นั่นๆนะครับ
พ่อมา
โอ้ย
ได้ที่เลยฮะ
มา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 
อืมมาแบ่งนมดู
สี่หน่วยเอานี่
โอ้
โอ้มีแต่อย่างสมสื่อมาอย่างอะไร
มึงดูเดี๋ยวเดี๋ยวถือไว้เดี๋ยวเดี๋ยว ถอยไปอีกหน่อยถอยไปอีกหน่อย
โอ้เบิกการ์ตูนนี่เบิกกันไม่ได้
ครับ
โอเค
น่า
หมดแล้วบ่
เอาลงเลยยินไว้เดียว
ไปงับเข้าไปอีก สามโล
เดี๋ยวเราสิตามไปเบิ่งข้างในนะครับว่ามันมีต้นอยู่บ่ครับ
โอ้ยยังมีหลายข้างใน
อืม
ป้ามังนัดป้า
ป้า
มังนัดป้า
แถวนี้นะครับป่าแถวนี้พืชพันธุ์ธัญญาหารหลายครับ
มังนัดป้าก็มี
นี่สับปะรดป่าก็มีนะครับนะ ไม่หัวไร่ไปหน้านี่ก็หลายแถวนี้นะอุดมสมบูรณ์
ปอทางตี
ยังรักษากันอยู่ซุมือนี่นะครับมีแต่ คนส่วนมากกับคนมีเงินเขามาซื้อแล้วเขาก็กว้านซื้อแล้วเขาก็ เฮ็ดเป็นไร่นาสวนผสมเฮ็ดหลายอย่าง
เป็นรายได้ชนิดหนึ่ง
บ่ค่อยสิมีป่าแล้วเดี๋ยวนี้ นะครับ แต่ก่อนแถวนี้นี่โอ้ย หมูปุ่มหมูป่า ฟาน
โอ้ไก่ป่าหลาย
กระต่ายไก่ป่าก็หลายครับ
แต่นี้มันเป็นไก่บ้านมันแล้ว
อืม อืมเดี๋ยวนี้มันเป็นไก่บ้านไปแล้วเนาะโอ้ อ่าตามเพิ่นไปเพิ่นไปทางใดก็ไปทางเพิ่น
ตามฟอด
เพิ่นลงก็คือสิลงนำเพิ่นนั่นล่ะโอ้ย
ตามฟอดบอก ยังบอดทาย
ตอนนี้เสกสกลกับพาผม เดินนำหน้าผมมาจักไหนสวดซ้ายสวดขวาบุอย่างเดียว
มองปักเบ็ดกบผมหาอยู่หากินระเบ้อนี่
โอ้บ่ง บ่มีลงมันบ่
โอ้ยบ่ลงแล้วครับ
โอ้จำทางได้ปานหมามันบ่
กะปานพุ้นแล้ว
ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินหนใดมีหมานำ ชีวิตฉันมีแต่หมานำ ฉันเดินก้าวตามตามหมาเดินคอยบ่ย่างใกล้เจ้าได้คอยต้องเว้นระยะห่าง
โอ้ย <laughs> มาผมสิพาลัดป่าลัดดง
นะครับนะ บ่มีหยังครับ สงกรานต์ปีนี้ก็ อยู่ให้อยู่หน้าอยู่ป่าอยู่เขา
ชีวิตคนพื้นบ้าน
หาหมากไม้หา อันนั้นล่ะ
โอ้เย็นดีแน่นอนนี่
อืมโอ้งาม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 ครับ
ต้องเอาเปมาพุ เอาเปมาพุนอนโหมีแต่เถาวัลย์มีแต่เครือ
เจ้ามาได้อยู่บ่เมียเจ้าสิบกฆ่าเจ้าทิ่มบ่
โอ้ยคาได้แนวใดเนาะ
บ่งเครือไม้นะครับนะ
เขาเฮงหักเฮงแพง
โอ้
เบิ่งเขาเลี้ยงเขาเกลือเบิ่งก็มีรอด
แม่นบ่ ไปเราจะตามไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
โอ
น่า
้
นี่
โอ้ เพิ่นเอิ้นแล้วครับเพิ่นเอิ้นแล้วเพิ่นเห็นยังครับ เดี๋ยวเราสิตามไปเบิ่งนะครับเด้อ การย่างในป่านี่ต้องย่างตำห้อยคนย่างก่อนนะครับนะ บุสั้นอาจจะเหยียบกับระเบิด กับระเบิดนี่แถวๆ หมู่บ้านผมในที่นี้ก็หมายถึง
มาเลยไหมมาไฮไลท์ผมผมขึ้นนี่
อันไหนครับ
นี่ผมผมขึ้นมาไหม
เดี๋ยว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 ท่าก่อน
ห้างของแม่มาตอบที่ว่าเขา
โอ้
ผมขึ้นเลยนี่
โหครับ ลุงซิดกำลังขึ้นนะครับนะผม
โอ้ขึ้นปานนี้
ขึ้นปลาลิงผมครับโอ้
พวกไม่ดูบัก
คุณ คุณสมบัติพิเศษของผู้ช่วยซิดนี่คือขึ้นต้นไม้ไหว้ปลาลิงนะครับ
มีไว้เริ่มมีอะไรที่ปีนขึ้นกงไม้ไว้ป่าเดียวตีนใจเลย
บ้าผสมเราไม่คนในนั้นเนาะ พอเห็นแต่ผสมมัน ลุงซิดแล้วรังแกผสม
เบิ่งเอาการขึ้นต้นไม้ฮะ
นั่นนั่น
ขันตกลงกับบ่มีเรือ
บ่มีเรือเสียงอบเลยได้ยินไหมว่าเสียง
โอ้ ขึ้นเอามักยาง
โอ้ หาหมักยางนะครับนะเอาไปต้อนลูกไผ่เพิ่นอยู่ต่างประเทศ
โอ้ย
หาใส่ได้บ่เท่าแบบนี้
แม่น
มีแต่แง้มผู้เดียว
มีแต่ตะแง้มผู้เดียว
มายางหน่วยเดียวนี่ว่าพี่ลึก สองหน่วยสามหน่วย
โอ้เสียวคุณเป็นงานไม่ดูเทิงเห็นบ่
ไปเฮาสิไปอยู่ฝากพุ่นครับ
มันยังได้เป็นห้างนะฮะนี่
มานี่ลุงซิดเราขึ้นไปด้วยความที่ว่า
ทุรนทุราย
เออทุรนทุรายทีแรกขึ้นมาอย่างคล่องแคล่วว่องไวนะครับนะตอนนี้ เริ่มสิค่อยทยอยทยอยขึ้นทีละคืบแล้วครับ เพราะมันสูงขึ้น
โอ้เดี๋ยวเทิงโอ้บ่แง่มาเนาะ
ลมก็แห้งโอ้มากกระเหลืองหลาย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 
สมพ่อเรายังเรายังเร่งรีบ
อืมโอ้โห
โอ้จะยอด
ป่าหลาย
อันจะยอดไม่ดูมันก็ดี
โอ
แต่ไม่มันเสียบ้เทิงบ่นี้มามาดูไหมเอาไปย้อย
เออบางทางเรื่องจะขึ้นได้
มนุษย์ครับเนาะ ลายลีครับลายลีต้นนี้ ได้ประมาณสี่ห้าโลพุ่นละ
ไม่มาสิบปีเลยไร
โอ้โหโอ้
ต้นไม้มันขึ้นมาสิบปีเลยที่ขึ้นได้ปะ
อืม มาเบิ่งนะครับเสกสกลของเฮาสิมาสาธิตการขึ้นต้นไม้
โอ้ฮัก
และก็ การลงต้นไม้อย่างไว
เคอร์มันไอ้เคอร์ดึงละ
เดี๋ยวมัน
โอ้เออ
ผู้ผู้ครับ
งานเนื้อนะเคอร์มันดึงแล้ว
โอ้จักกระแทก
เพิ่นนี่มีความชำนาญมากนะครับ
จักเขาจัดไปเธอเรียบร้อยเลย
ชำนาญทุกเรื่องในการทำมาหากินนี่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 คือลิงเนาะ
คิงคองครับ
โอ้โหโอ้
มามาหน่อย
ถึงบอกขึ้นไปนี้
คิงคองไหมครับ
แล้วขึ้นไปเหยียบงาเทิงหัวฮะ
นะครับ
พอบอนี้ละมันพอธาตุแล้ว
เออเนาะ
พอธาตุพอนักเกละ ถึงเยอะ ถึงถึง
ขึ้นไปยืนอยู่งาน้อยนะพอดี
โอ้งั้นเฮอหึนพูดหึนพี่แบบนี้ก็พอธาตุแล้ว
อืม
บอกเอาพอทากับพอทา
ผู้ลุงซิดยังอยู่บูครับ ต้องไปส่งอุปกรณ์การ
เอาตีนคีบเอาพ่อ
ซอยนะครับ
โอ้ เป็นเม็ดโอ้ บริยาน ก็ขึ้นมาอีก
มาเบิ่งว่าหนุ่มเสกสิ
เอากอไว้กอเสีย
ทำงานประสบผลสำเร็จอยู่บ่
ยังมีคนเข้ามาส่งอุปกรณ์อยู่แล้วทีมงาน
แม่นโอ้ทำงานต้องทำงานเป็นทีม ทีมเขาเอิ้นทีมเวิร์ก ถ้าทีมเวิร์กตกลงมานี่บ่ต้องห่วงครับ
อันนี้จะไว้
หาลาบางยาโดยเฉพาะ นอนโรงพยาบาล
อืม อืม
บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วง
หนึ่งหกหกเก้า
เออคือนอนนอนนอน
standby อยู่แล้ว
หาลาบางยาโดยเฉพาะ
แต่ก็ต้องมีความชำนาญนะครับนะผู้ผู้ผู้เบิ้งเบิ้งเบิ้งครับผู้ผู้ โอ้คือกับแกเนาะผู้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  นี่นี่นี่คนสมัยตะกี้เขาขึ้นแบบนี้นะครับต้นไม้นะครับนะ เขาเอื้นว่ากระแดบกระแดบนะครับ ถ้าภาษาไทยก็เรียกว่าตะเกียกตะกายนะครับนะ
โอ้ยไปบ่รอด
ไปบุรก็เอองานนั่นก็พอดีเลยนะ
คือบ่ขึ้นมาเอง
ฮะ
คือบ่ขึ้นมาเอง
โอ้ยเจ้าลงมาแม่
ว้าวลงบ่ได้ครับ
ไม่ ทำงานบ่สำเร็จแล้วยังสิมีหน้ามีตามาเว้านั่นน่ะอีก
โอ้ย
ลงมาลงมา
ค่อยละเมื่อย
นี่ได้การนะครับนี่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 คือคือคือบัดทุกอย่างนะครับเพื่อนนี่
ระวังตก
โอ้มีไอมีไอแล้วครับสงสัยเบาหวานจะขึ้นนะครับ
ขึ้นสมัครยาสู้
เออ
ความดันความดัน
เออส่วนลุงซิดก็อยู่พุ่นนะครับส่งไม้ตะขอเกาะ
แล้วมันสวัสด
ขึ้นไปหาลุงซิดนะครับ
บัตรที่ลงเนี่ยให้ข่อยลงอะไร
โดดเลย
เรื่องของเจ้าแล้ว
ลงเร็ว
นี่ครับ
นี่ เยอะไปเลยฮะ โอ้ยสงแปะดูครับ
ต้องค่อยๆซอยลงเนาะยันมากอื่นมากดิบมันลงน้ำเนาะลุงซิดเนาะป้อลายหลีต้นนี้ เดี๋ยวเราสิมาสัมภาษณ์ผู้สันทัดกรณีนะครับนะ เขาเอื้นมามากอย่างก่อนนี่ฮะ
มายางครับ
มายางบ่
ครับ
มันเป็นยางบ่
มันเป็นยางกันเลยห้องเอ็มยาง
รสชาติเป็นไหนๆนะ
เปรี้ยวอมหวาน
เปรี้ยวอมหวาน
บางบางต้นกับเป็นหวานอมเปรี้ยว
หวานอมเปรี้ยว
ครับมันที่ซับกันอยู่คืนนี้
เนาะโอ้
รสชาติมันก็มีคืนนี้ล่ะ
ปีนึงนี่มัน
ได้กินเธอปีปีละครั้งครับ
สามารถ ปีละครั้งเนาะ
ครับ
ปีละครั้งโอ
ปีละครั้ง พอ้ถึงฤดูการเดินเมษาปุ๊บก็เป็นมะยางสุกครับ
แถวแถว แถวแถวภาคอีสานนี่มีหลายบ่แถวใดมี
ก็มันเป็นตามพื้นที่นะครับ
อืม
มีตามพื้นที่ บ่แม่นเป็นขึ้นทั่วไปได้
โอ้ถ้าไปปลูกไว้คือต้นทุเรียนทุเรียนนี่เดี๋ยวมันสินั่นอยู่บ่
อันนี้ผมก็บ่เคยพูดจากเธอเด้อนี่
อืม
มีแต่มันมันมันมีเป็นของธรรมชาติก็เลยหากินตามโพไฮไปหน้าครับ
อ๋ออ่านะครับ
ตอนนี้ทำเมื่อยเศร้าเมื่อย
เสมอ เบาหวานขึ้นแล้วบ่
<laughs> ความดันครับ
สิให้เรียกหนึ่งเก้าหนึ่งหกหกเก้าอยู่บ่
โอ้ยเฮ้ยเขาไปทำงานน่ะละดีแล้ว
อ้าวครับนะครับนี่ก็คือ นี่คือหมากยางนะครับนะ ต้นหนึ่งก็ มีบ่ค่อยหลายแต่ว่า
มันที่ซุกไปเรื่อยๆ
แม่น สุก
วันนี้มีประมาณสองถึงสามโล
นะครับนะครับหนุ่มเดอกำลังเอามานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องช่างเดี่ยวด้วยครับเด้อ แล้วก็ นี่ครับเสกสกล คน เสกสกลชาแนลบ่
ครับ
เฮ็ดหยังไปแล้วช่องเจ้าปีนี้
ปีปีปีนี้กะขายมาเคยยาแล้วกันยังบ่มี ยังบ่มี
โอ
ที่ไหนเอสครับ
้ เอาเอา
กะฝะ เอฟ ซี ช่างเดี่ยวน้ำครับ อย่าลืมเสกสกลเด้อ
อืม เอาครับสวัสดีครับ
ครับผม